ติธรรมเมื่อหลายสิบปีก่อนมีครอบครัวหนึ่งที่แสนจะยากจนมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ปลูกบ้านอยู่แถวแใกล้กับป่าชายเลนพ่อชื่อนายทบแม่ชื่อนางมีมีลูกชายคนเดียวชื่อนายสมนางมีผู้เป็นแม่นั้นป่วยตั้งแต่คลอดนายสมทั้งโลหิตจางความดันต่ำจะวิงเวียนหน้ามืดบ่อยทำมาหากินไม่ได้ตอนลูกเล็กๆยิ่งลำบากเพราะว่านางมีดูลูกไม่ไหวแต่ว่ายังดีที่ตอนนั้นมีแม่ยายช่วยดูให้ เจ้าสมก็ได้กินน้ำข้าวบ้างนมข้นหวานที่เขาห้ามเลี้ยงทารกแต่เจ้าสมก็ต้องกินเพราะว่าพ่อทำงานคนเดียวจึงหาไม่พอกินจะซื้อนมผงมากินก็ไม่มีปัญญาตอนนี้แม่ยายก็ตายไปแล้วนายสมโตขึ้นมาก็ช่วยพ่อทำงานเท่าที่จะทำได้หลายครั้งที่นายสมเห็นพ่อเอาใบพลูมาอังไฟพอร้อน แล้วก็เอาไปนาบกับบ่าที่เป็นก้อนนูนเป็นลูกเพราะว่าพ่อนั้นรับจ้างหาบเกลือไว้เยอะยามที่พ่อกลับจากหาบเกลือพ่อก็มักจะเอาใบพลูมานาบที่บ่าอยู่เสมอช่วงนี้นายสมก็ช่วยพ่อหาบเกลือจึงได้รู้รสว่าบ่ามันปวดระบมไปหมดนั้นมันมีสภาพยังไงไม่เหมือนตอนที่ไปรับจ้างตัดจากถึงจะเหนื่อยก็ไม่ร้อนเหมือนกับหาบเกลือ ช่วงที่สมยังไม่โตเป็นหนุ่มเหมือนกับตอนนี้พ่อจะไม่ให้นายสมหาบเกลือแต่จะให้ไปรับจ้างตัดจากเย็บจากซึ่งก็ได้ไม่กี่บาทตอนนี้นายสมเกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบดำนายทัพผู้พ่อก็ดีใจเพราะสมจะได้มาอยู่หากินช่วยพ่อแม่แต่สมนึกคิดว่าถ้าไม่ติดว่าแม่ป่วยก็จะสมัครไปเป็นทหารทุกๆุกเย็นก่อนตะวันตกดิน นายสมก็มักจะมานั่งมองตะวันที่มีสีแดงก่อนที่จะตกดินนายสมชอบเพราะมันแลดูสวยเป็นธรรมชาติแต่บางวันก็รู้สึกเศร้าหมองยังไงไม่รู้ในความรู้สึกของนายสมวันหนึ่งนายสมไปหาบเกลือกับพ่อแล้วก็เพื่อนบ้านอีกหลายคนหาบกันตั้งแต่เช้าจนเย็นก็ต้องเดินไปรับค่าหาบที่บ้านเจ้าของนาเกลือที่เขาร่ำรวย บ้านนี้ไม่ยอมเดินไปจ่ายให้เพราะว่าลุงเจ้าของนาแก่เป็นโรคเกาปวดข้อปวดเขา่าเมียก็ดูไม่ชอบตากแดดตากลมลูกชายก็ไปทำงานในเมืองมีลูกสาวคนเล็กที่อยู่บ้านชื่อปรางซึ่งเธอนั้นมีรูปร่างหน้าตาสะสวยเมื่อเห็นคนงานที่หาบเกลือมารอรับเงินกันทั้งผู้หญิงผู้ชายปรางก็เอากระติกน้ำมาวาง ซึ่งใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่เอาไว้มือหนึ่งหรือว่าหนึ่งก้อนหยดน้ำยาอุททยไปนิดหน่อยให้คนงานดื่มให้ชื่นใจตางก็ถอดหมวกผ้าคลุมหน้าออกทยอยมาดื่มน้ำพอนายสมเห็นหน้าปรางก็ชอบมากไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนขนาดเผ่าที่เป็นลูกจ้างด้วยกันว่าหน้าตาสวยก็ยังสู้ปรางไม่ได้ปรางนั้นแ,แลดูผุดผ่องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า ปรางเห็นหน้าของสมที่ถอดหมวกออกก็สะดุดตากับจมูกที่โด่งปากอมชมพูในตากลมสมลักษณะลูกผู้ชายผิวขาวหน้าตาดีปรางก็อดยิ้มให้ไม่ได้ส่วนนางเผาก็อดค้อนสมไม่ได้ที่ยิ้มให้ปรางเมื่อรับค่าแรงเสร็จก็พากันกลับบ้านสมออกมานั่งที่เดิมตรงติดกับป่าชายเลน มองดูพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินใจก็คิดถึงใบหน้าของปรางก็คิดว่าชาตินี้คงจะได้แต่ฝันเพราะว่าปรางนั้นอยู่สูงเกินเอื้อมแต่ก็สุขใจที่มีโอกาสได้เห็นคนสวยอย่างปรางแถมปรางยังยิ้มให้คงอีกหลายวันกว่าจะหาบเกลือบ้านปรางเสร็จก็คงจะมีโอกาสอีกหลายวันที่จะได้เห็นหน้าปรางในตอนที่ไปรับเงิน ส่วนเผานั้นมาหาเกลือกับพ่อแม่ก็มักจะหาที่ร่อมๆกินข้าวเที่ยงกับนายสมแล้วก็นายทบทุกวันเผานั้นแสดงออกว่าชอบสมแต่ว่าสมนั้นเฉยๆเผาก็มักจะตักกับข้าวให้สมจนพ่อแม่รู้ว่าเผาชอบแต่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าสมเป็นคนขยันหลายคนก็บอกว่าสมเกิดผิดที่หน้าตาผิวพรรณอย่างนี้น่าจะไปเกิดเป็นลูกผู้ดี ตกเย็นวันนี้ปรางแต่งตัวสวยเอากระติกน้ำมาวางพร้อมกับมีข้าวต้มมัดมาแจกคนละสองมัดสมนาดีใจมากไม่อยากแกะกินเลยแต่ก็เสียดายที่มันจะบูดเปล่ปาๆก็เลยแกะกินก็พบว่ามีกระดาษพับสอดขั้นไว้ระหว่างที่ข้าวต้มถูกมัดไว้สมก็รีบเปิดดูเพราะคิดว่าต้องมีอะไรแน่ๆถึงได้สอดกระดาษมา และตอนที่ปรางส่งให้ปรางก็บอกว่าต้องกินเองนะห้ามให้ใครสมเป็นคนสุดท้ายที่ได้รับข้าวต้มมัดเมื่อเปิดอ่านก็มีใจความว่าคืนวันเสาร์นี้มีงานวัดมาเจอกันนะปรางอยากจะรู้จักนายสมก็หัวใจเต้นรัวคืนนั้นก็เอาจดหมายมาอ่านตั้งหลายครั้งภายใต้แสงตะเกียงสมก็มีความสุขมาก พอถึงวันเสาร์กลับถึงบ้านสมก็อาบน้ำแต่งตัวรีบไปงานตั้งแต่หัวคำ่ำนายทบก็ถามว่าแม่รอเผาก่อนเหรอผมอยากไปคนเดียวครับพ่ออ้าวแล้วเผามันจะไปกับใครละ่ะเมื่อตอนเที่ยงมันบอกให้รอมันด้วยนี่อืมผมอยากไปคนเดียวอ่ะพ่อเดี๋ยวเผาเขาก็ไปกับน้องเขาพ่อแม่เขาก็บอกว่าจะไปดูลิเกอ่ะ ผมไม่ชอบให้ใครเดินตามอ่ะพ่อนายทับก็พยักหน้านางมีก็บอกลูกชายว่าเดินดีๆนะลูกระมัดระวังตัวบ้างอย่ากลับดึกมากถ้าแม่ไม่ป่วยก็อยากจะดูลิเกเหมือนกันพ่อจะไปดูลิเกก็ได้นะแม่อยู่ได้โอ้ยไม่ไปหรอกนอนอยู่บ้านดีกว่าเออตอนไปยังกับไก่จะบิน แต่ว่าตอนเดินกลับมาเนี่ยอย่างกับหาจะกินง่วงก็ง่วงกว่าจะถึงบ้านนายทับว่าอย่างนั้นสมก็เดินออกจากบ้านไปประมาณทุ่มหนึ่งเผากับครอบครัวก็มาเรียกสมนายทบก็บอกว่ามันไปนานแล้วพี่สมนี่ยังไงนะไม่ยอมรอเผาก็บ่นอย่างอารมณ์เสียเมื่อสมมาถึงวัดก็มาคอยตรงสาลา ก็เห็นว่าปรางกำลังปูเสื่อให้แม่นั่งพี่ชายคงจะขับรถมาส่งแม่ของปรางก็นั่งกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันแล้วปรางก็บอกแม่ว่าจะเดินเที่ยวในงานซึ่งมีวงดนตรีมาแสดงในคืนนี้ปรางตรงไปยังศาลาที่เขียนนัดหมายนายสมก็เดินออกมาปรางก็ชวนเดินไปที่ศาลาท่าน้ำที่ห่างจากวงดนตรี ปรางบอกว่ามานั่งตรงนี้แหละไม่ค่อยมีคนปรางก็ถามว่าสมชื่ออะไรชื่อสมจ้ะฉันชื่อปรางนะพี่อืมพ,พี่รู้แล้วแล้วพี่แต่งงานหรือยังอะ่ะพี่จนขนาดเนี้ยใครจะมาสนใจอะ่ะแต่ว่าฉันเห็นสาวคนหนึ่งมาคอยยืนใกล้ๆพี่ตอนพี่รับเงินน่ะทีแรกฉันคิดว่าเป็นเมียพี่ซะอีก แต่ตอนกลับเห็นเดินไปคนละทางก็เลยคิดว่าไม่ใช่นี่ปรางมองพี่จนถึงทางแยกเลยเหรอจ้าฉันมองทุกวันแหละหนาเกลือมันโล่งก็มองเห็นได้ไกลอะ่ะแล้วปรางคิดยังไงถึงนัดเจอพี่อะ่ะปรางก็น่าแดงพี่ถามทำไมอะ่ะพี่ก็น่าจะรู้ใจฉันนะแล้วพี่รังเกียจฉันหรือเปล่าล่ะมไม่รอก แต่ว่าพรางกับพี่มันห่างไกลกันเหลือเกินปรางน่ะเหมือนกับดอกฟ้าพี่น่ะมันหมาวัดธรรมดานี่แหละพ่อแม่ปรางรู้เขาคงขัดขวางแน่นอนพี่ดีใจที่พรางไม่รังเกียจพี่นะฉันน่ะชอบพี่นะฉันจำเป็นต้องเป็นฝ่ายแสดงออกเพราะพี่คงไม่กล้าเป็นฝ่ายแสดงออกหรอกทั้งคู่คุยกันอยู่นานถึงได้แยกย้ายกัน ต่างก็นัดกันว่าคืนพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่เพราะว่าแม่คงจะมาดูลิเกทุกคืนจนกว่างานจะเลิกทางด้านเผาดูอะไรก็ไม่สนุกเที่ยวเดินตามหาสมไปทั่วงานจนมาเจอสมที่นั่งกินกว๋วยเตี๋ยวอยู่เผาก็ต่อว่าสมว่าทำไมไม่รอมาพร้อมกันสมก็บอกว่าอุ้ยอย่ามาเอาอะไรแน่นอนกับพี่เลยพี่อยากมาตอนไหนพี่ก็มาเดินเรื่อยเปื่อย กินก๋วยเตี๋วด้วยกันสิพี่เลี้ยงเผาก็เลยยอมนั่งกินด้วยเพราะอยากอยู่ใกล้ๆสมเผาก็เริ่มอารมณ์ดีขึ้นปรางกับสมก็นัดเจอกันทุกคืนในงานวัดโดยปรางจะบอกกับแม่ว่ามาดูดนตรีส่วนแม่เมื่อดูลิเกก็ไม่สนใจอย่างอื่นแล้วบางวันสมก็บอกกับเผาว,ว่าขี้เกียจมาเที่ยวงานเผาก็เลยอยู่บ้าน ปรางบอกว่าวันเสาร์นี้พี่ชายจะไปเที่ยวบ้านแฟนที่ภาคใต้ให้สมมาที่บ้านตอนดึกหลังบ้านมีโอ่งน้ำใบใหญ่หลายใบปรางจะเปิดหน้าต่างรอที่บ้านปรางไม่มีหมาเพราะพอ่อไม่ชอบเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันในครั้งนี้และด้วยโอกาสด้วยความใกล้ชิดก็เลยมีอะไรกันทั้งคู่ก็ยิ่งรักกันมากช่วงนี้เกลือก็หาบกันเสร็จแล้ว ปรางกับสมก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบางคืนสมก็ไปแอบมองที่หลังบ้านของปรางแต่ก็เข้าไปหาปรางไม่ได้เพราะว่าห้องพี่ชายปรางน่ะอยู่ติดกับห้องปรางมันเป็นช่วงที่ทั้งคู่ทรมานใจมากระยะนี้นายทับกับสมก็รับจ้างตัดฟืนใบ่าๆก็จะกลับบ้านปรางก็อ้อนวอนให้พี่ชายหัดปรางขับรถเครื่องเพราะว่าตอนนี้พี่ชายมีรถเก๋งขับแล้ว ปรางก็บอกว่าอยากจะขับเป็นบ้างทีแรกพ่อแม่ก็ไม่ยอมแต่ปรางก็ฟูมฝ่ายร้องห่มร้องไห้ในวันหยุดก็เลยต้องหัดให้ปรางขับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าจนปรางขับเป็นเพราะปรางตั้งใจมากเมื่อขับเป็นช่วงเย็นก็รีบหุงข้าวทำกับข้าวให้พ่อแม่เสร็จแล้วก็ขับมาหานายสมที่บ้านสมก็ดีใจมากปรางก็บอกให้รีบขึ้นซอนรถ แล้วปรางก็ขับมาที่ปลอดคนมานั่งคุยกันนั่งดูพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตกดินขากลับสมก็ขอเดินกลับเองเพราะกลัวคนเห็นว่าปรางมาคบกับตัวเดี๋ยวปรางจะถูกพ่อแม่กีดกันทั้งคู่ก็นัดเจอกันที่นี่ตอนเย็นในวันถัดไปไม่นานนักเผาก็แอบรู้ว่าปรางกับสมน่ะคบกัน ก็เลยให้น้องสาวแอบไปบอกพ่อแม่ของปรางโดยที่ปรางไม่รู้เวลานั้นปรางยังพรอดรักอยู่กับสมอย่างมีความสุขนั่งดูตะวันแดงสัญญาว่าจะรักกันจนตายไม่ยอมพลากจากกันเมื่อปรางกลับถึงบ้านพ่อก็ถามว่าไปหัดขับรถถึงไหนขับเป็นแล้วก็คงไม่ต้องขับบ่อยนะักออกจากบ้านทุกเย็นมันไม่ดีนะ ไม่เป็นไรหรอกพ่อใครๆก็รู้จักเราคนบ้านเดียวกันทั้งนั้นพ่อก็มีสีหน้าเรียบเฉยส่วนแม่นั้นเงียบพอเย็นอีกวันหนึ่งปรางก็ไปหาสมที่เดิมวันนี้ตะวันมันมีสีแดงกว่าทุกวันแลมันดูจะหม่นหมองยังไงชอบกลแต่ทั้งคู่ก็บอกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันแบบนี้เรื่อยไป แล้วก็ขออธิฐานให้สมหวังในความรักเมื่อปรางกลับไปแล้วก่อนมืดสมก็เดินตามทางที่ดูเวิงว้างมีแต่นาเกลือกับป่าชายเลนสมเดินกลับบ้านด้วยใจที่เหงาเงาชอบกลนไม่นานนักเสียงปืนก็ดังขึ้นหลายนัดร่างของสมก็ล้มลงสิ้นใจอยู่ตรงนั้นและมีผู้ชายสองคนขับรถวิบากวิ่งออกถนนใหญ่หายลับไป เสียงปืนที่ดังขึ้นทําให้ชาวบ้านได้ยินก็พากันเดินออกมาดูที่ต้นเสียงรวมทั้งนายทบที่เป็นห่วงสมเพราะรู้ว่าสมแอบชอบพอกับปรางแล้วก็ลักลอบเจอกันก็ต้องมาเจอกับภาพที่สมถูกยิงด้วยลูกสองหน้าตาแหลกเหลวหน้าอกนั้นกลวงโบเป็นที่น่าเวทนาเผาก็ถลากอดศพสมนายทบผู้พ่อหมดแรงสุดลงกับพื้น ข่าวที่สมถูกหญิงแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วปรางนั้นแทบบ้าแต่เธอไม่ได้ไปดูศพของสมเธอเข้าห้องนอนเงียบจนพ่อแม่แปลกใจว่าทำไมปรางไม่แสดงอาการเสียใจออกมารุ่งเช้าจึงรู้ว่าปรางนั้นผูกคอตายตามสมไปแล้วสร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่เป็นอย่างยิ่งปิดตำนานหนุ่มสาวที่ไปนั่งดูตะวันแดง ทั้งสองครอบครัวพบกับความเสียใจและสูญเสียลูกรักเหมือนกันท่านผู้ฟังก็คงจะเดาออกว่าใครเป็นคนว่าจ้างมือปืนมาฆ่านายสมครับถ้าหากชอบผลงานของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ